คุณแม่เป็นโรคไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
สิบสี่ปีแล้วค่ะ ครั้งแรกที่มีอาการตาแม่น่ะมันจะมองภาพเหมือนดูทีวีจะมีสีจออะค่ะ
ค่ะ
หมอโรงพยาบาลตรวจเลือดแล้วบอกว่าเป็นไทรอยด์ค่ะ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่นั้นมาก็รักษาหมอมาตลอด แต่กินยาหมอตลอดก็ไม่หาย มาช่วงหลังๆพักหลังจากออกตาก็มาคอ คอเริ่มโต แม่ก็เลยไปหาหมออีก หมอก็ให้ยาเปลี่ยนตัวยาให้ แต่ก็ไม่ยุบ
ค่ะ
ตอนลงคอคอของแม่แน่นหายใจไม่ออก พอมันโตขึ้นนะแม่นอนตะแคงก็ไม่ได้ นอนทางไหนก็ไม่ได้ มันแน่นเลยหายใจไม่ออกเลยแม่เคยติดต่อไปครั้งนึงนะครั้งแรกอะแต่แม่แม่อยู่สภาพนี้ดูแม่ที่เพราะแม่ก็จนนะไม่มีเงินแม่เลยตัดสินใจยังไม่กินยาตัวนั้นนะแม่เคยโทรไปคุยแล้ว
จ้ะ อืม
ผ่านมาอีก สามสี่ ปีอะแม่เลยติดต่อไปอีกทีแม่ถามเขาว่าอาการเราอะแน่นคอมากแล้วไงหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราเริ่มจะหายใจไม่ได้แล้วเลยตัดสินใจว่าลองสั่งมาทานดูกินอาทิตย์แรกอะคอยุบเห็นเลยนะโล่งเลยโล่งคอเลยอะ เมื่อก่อนมันโปนมันมันเราส่องกระจกเราจะเห็นเลยว่าตาเราเนี่ยโปนเยอะเลยนะแต่เดี๋ยวนี้มันยุบมีน้องสาวเนี่ยญาติเขาก็ว่าออกไปเจอเพื่อนเพื่อนเขาก็บอกว่าไปทำอะไรมาคอยุบหมดเลยเมื่อก่อนนั้นโตบอกเขาว่ากินยาตัวนี้แหละ
อืม มันเห็นได้ชัดเลย สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะตอนนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับคุณแม่นะคะคุณแม่นะคะมีอาการของโรคไทรอยด์ค่ะซึ่งเป็นทั้งตาโปนนะคะแล้วก็คอพอกเลยนะคะเดี๋ยวเราไปถามคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะว่าอาการของโรคนะคะได้รับเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะคะแล้วก็เมื่อทาน Balance UCore นะคะคุณแม่อาการดีขึ้นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปถามคุณแม่กันเลยค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนคุณแม่ช่วยแนะนำตัวนะคะกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ วรรณาจนรุ่งค่ะ
ค่ะคุณแม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบสามปีค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็รับจ้างทั่วไปค่ะ
คุณแม่เป็นโรคไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
สิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้สิบสี่ปีแล้ว
จ้ะ
นะคะตอนแรกเป็นที่ตาหรือว่าที่คอก่อนคะแม่คะ
เป็นที่ตาค่ะ
ค่ะคุณแม่ช่วยย้อนไปหน่อยว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะตอนที่คุณแม่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นโรคไทรอยด์
ครั้งแรกที่มีอาการคือแม่ไม่รู้ว่าแม่เป็นไทรอยด์ตาแม่น่ะมันจะมองภาพเหมือนดูทีวีจะมีสีจออะค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนั้นก็คือเราเราตื่นขึ้นมาปกติแหละวันนั้น
จ้า
มองเห็นเอ๊ะทำไมมันมันมีภาพซ้อนๆกันอย่างนี้
จ้า
ค่ะแล้ววันนั้นแม่ทำยังไงจ๊ะ
แม่ก็ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ
จ้ะ
หมอโรงพยาบาลตรวจเลือดแล้วบอกว่าเป็นไทรอยด์ค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ตั้งแต่นั้นมาก็รักษาหมอมาตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่กินยาหมอตลอดก็ไม่หายมาช่วงหลังๆพักหลังจากออกตาก็มาคอค่ะคอเริ่มโต
ค่ะ
แม่ก็เลยไปหาหมออีก
ค่ะ
หมอก็ให้ยาเปลี่ยนตัวยาให้แต่ก็ไม่ยุบ
ค่ะ มันมีอาการยังไงบ้างคะแม่อาการของโรคไทรอยด์ที่คุณแม่เป็นมีอาการอะไรยังไงบ้าง
ตอนลงคอคอของแม่แน่นหายใจไม่ออก
อืม
พอมันโตขึ้นนะแม่นอน นอนตะแคงก็ไม่ได้ นอนทางไหนก็ไม่ได้ มันแน่นเลย หายใจไม่ออกเลยอ่ะ
แล้วแม่แก้ไขยังไงเรื่องเรื่องการนอนของแม่
แม่ก็นั่งมั่งนอนมั่งบางทีก็นั่งลุกขึ้นนั่งเลยอ่ะ
ทำไมทำให้ประสิทธิภาพการนอนเรานอนไม่เต็มอิ่ม
คือมัน มันหายใจไม่คล่อง นอนไม่หลับ
อืม ค่ะ
ใจมันสั่น
ททีนี้พอมันขึ้นตาตอนที่ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยแม่ภาพมันก็ยังซ้อนอยู่ไหมแม่
สอนอยู่จ้ะ
อืมแล้วมันทำให้กระทบกับงานเรายังไงบ้างไหมแม่
ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ คือเดินไปไหนมองอะไรมันก็มองไม่ได้น่ะ
อือหือ
มันเป็นภาพซ้อนหมดเลย
เปลี่ยนตัวยากินตัวยายังไงก็ยังยังไม่ดีขึ้น
จ้ะ
นะคะตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นยังไงคะแม่คะ
ก็กังวลน่ะ กลัวคือกลัวเราไม่รู้ว่าโรคแบบนี้มันจะมีผลอะไรมั่งไง
แต่แม่ก็อดทนมาสิบสี่ปี
ใช่จ้ะ แต่แม่ดูในตามในโทรศัพท์อ่ะ แม่ดูแม่เคยติดต่อไปครั้งนึงแล้วครั้งแรกอ่ะ
จ้ะ
แต่แม่แม่ว่าแม่อยู่สภาพนี้ดูแม่ที่ก็แม่ก็จนนะ
จ้ะ
ไม่มีเงินแม่เลยตัดสินใจยังไม่กินยาตัวนั้นนะแม่เคยโทรไปคุยแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
แต่แม่ยังจำได้มาผ่านมาอีกสามสี่ปีอ่ะ
อืม
แม่เลยเข้าไปค้นหาแล้วแม่ดูรูป แม่จำรูปได้
ค่ะ อ่า
แม่เลยติดต่อไปอีกที แม่ถามเขาว่ายาตัวนี้กินได้ไหมไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย มีไขมันนะอะไรนะ โทรไปปรึกษาเขาบอกทานได้ก็เลยตัดสินใจสั่ง
ค่ะ คือแม่เคยเจอตัว Balance UCore แล้วแล้วก็แม่ก็เว้นมา สามสี่ ปีไม่ได้ไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้สั่งเลย
อืมตัวอื่นแม่ก็ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทาน
ทำไมแม่ถึงโอเคตัดสินใจว่าฉันจะทานแล้วแหละทั้งทั้งที่คุณแม่บอกว่าก็ไม่ได้มีเงินเนาะทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจว่ายังไงฉันก็จะทานตัว Balance UCore แล้ว
ก็คืออาการเราอะแน่นคอมากแล้วไง
มันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่หนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเราเริ่มจะหายใจไม่ได้แล้ว
อืม
เลยตัดสินใจว่าลองสั่งมาทานดู เข้าไปดูรีวิวไงเขาน่าเชื่อถือมาก แล้วยาตัวนี้ดีมากกินอาทิตย์แรกอะคอยุบเห็นเลยนะ โล่งเลยโล่งคอเลยอะ
กระปุกแรกกระปุกแรก
ใช่กินภายในหนึ่งอาทิตย์
แม่กินตอนไหนบ้างจ๊ะ
ก็กินเช้าเย็น
กระปุกแรกแม่บอกว่าไอ้ที่มันโตๆเนี่ยเมื่อก่อนมันจะโตกว่านี้
ใช่
มันยุบลงเลย
ยุบลงเห็นเลย
แล้วตรงตาโปนแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะ เมื่อก่อนมันโปนมันมันเราส่องกระจกเราจะเห็นเลยว่าตาเราเนี่ยโปนเยอะเลยนะแต่เดี๋ยวนี้มันยุบเยอะเลยอ่ะดีขึ้นเยอะ
อืม มันเห็นได้ชัดเลย มีคนทักไหมแม่ว่าแบบเอ้ยดูดีขึ้น
มีน้องสาวเนี่ยญาติเขาก็ว่าออกไปเจอเพื่อนเพื่อนเขาก็บอกว่าไปทำอะไรมาคอยุบหมดเลยเมื่อก่อนนั้นโต เดี๋ยวนี้ยุบหมดเลย
อ๋อ
บอกเขาว่ากินยาตัวนี้แหละ แต่ แม่ก็เรียกชื่อไม่ถูก
ตอนนี้จำได้หรือยังแม่ว่าชื่อบาลานซ์ยูคอ
จำได้ค่ะ
Balance UCore นะแม่นะถามถามนิดนึงแม่ว่าตอนที่แม่ตัดสินใจจะทานตัว
จ้ะ
Balance UCore ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมแม่
ก็มีทำงานไม่ไหว เหนื่อยหอบ ใจสั่น
อืม
มือไม้สั่นหมดอ่ะ
อืม อืมวันนั้น
เรารู้เลยว่าเราว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
เลยตัดสินใจสั่งมาทานดูจ้ะ
คือจะทำงานมันก็ยังไงมันก็ไม่ไหวแล้วมัน
ใช่ ไม่ไหว ไม่มีแรงด้วย
อืม ตอนนั้นสั่งมาครั้งแรกแม่สั่งกี่กระปุกคะ
กระปุกเดียวค่ะ
สั่งกระปุกเดียวก่อนเนาะ
จ้ะ
กระปุกเดียวนั่นแหละเห็นผลเลย
จ้ะ
นะคะแล้วตอนนี้แม่ทานมากี่กระปุกแล้วจ๊ะ
หกแล้วจ้ะ
อืมทานมาต่อเนื่องหกกระปุกแล้ว
จ้ะ
นะคะก็ สำหรับคนที่มีอาการแบบคุณแม่ละกันนะคะ เป็นทั้งตาโปแล้วก็คอพอกแต่ว่าตอนนี้คุณแม่คือดูดีขึ้นมากเลย แล้วคนที่เขาเป็นโรคไทรอยด์แบบคุณแม่ แล้วเขาอยากจะหาทางออก อยากให้คุณแม่ช่วยแนะนำเขาหน่อยค่ะ เผื่อเขากำลังหาข้อมูล แล้วเขามาเจอคลิปนี้ อยากให้คุณแม่ช่วยแนะนำคนที่เขากำลังหาทางออกหน่อยค่ะ
จ้ะถ้าใครมีปัญหาเรื่องไทรอยด์คอพอก ตาโปนที่เป็นพิษ ขอแนะนำยาตัวนี้เลยนะคะมาร้าน
ค่ะ
UCore ค่ะ
ก็จะได้หายแบบคุณแม่เนาะ
จ้ะจะได้หายแบบคุณแม่ ได้ผลจริงๆนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะคะ ค่ะ เออโอเค เต็มสิบคะแนน คุณแม่ให้กี่คะแนนคะ
ให้สิบอะจ้ะ
อ่าคุณแม่ให้สิบคะแนนเลยนะคะก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่
จ้ะ จ้าขอบคุณจ้ะ
ให้ Balance UCore ได้ดูแลสุขภาพค่ะวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance UCore นะคะ มามอบให้คุณแม่ค่ะได้ดูแลสุขภาพต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ
จ้าขอบคุณจ้ะ
เพราะว่า
จ้า
Balance UCore ของเรานะคะ มีทั้งอย.แล้วก็มีทั้งฮาลาลนะคะ เพราะว่า Balance UCore ของเรานะคะ สกัดมาจากสมุนไพรสูตรเข้มข้นนะคะ ทั้ง สิบสาม ชนิดเลยนะคะ ที่จะทำให้ช่วยดูแลอาการอักเสบในร่างกายนะคะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ปรับสมดุลนะคะโรคไทรอยด์นะคะ ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ฝากไว้ถึงข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ แล้วก็จะมีเคสดีๆอะไรมาฝากนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตาม Balance Brand นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ วันนี้นะคะชิวและคุณแม่นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เนี่ยแม่คิดเองเลยคิดทุกวันเลยคิดว่าก่อนหน้านี้ถ้าตัดสินใจสั่งตอนนั้นน่ะแม่หายขาดไปแล้ว
อา
อืม
จริง
ครับ
อืม
หายขาดเลยแหละเพราะมันได้ผลดีมากเลยนะ
ครับ
อืม
ทีแรกแกะออกมาเห็นเม็ดข้างในโอ้เม็ดใหญ่จังเลยกิน
<laughs>
<laughs> กินไงเนี่ย
อืม
แต่แม่เป็นคนกินยาง่ายยาขมยาอะไรยาต้มแม่กินหมดใครเอามาแม่กินหมด
อืม
กินยาง่าย
สำสำหรับแม่แม่ว่ามันแพงไหม
ก็ไม่แพงนะถ้าเราได้กินแล้วอ่ะ
อืม
ไม่แพง
อืม
ก็คือตอนแรกคิดว่ามันแพง
เทียบ
แต่พอกินแล้วกินพอ
ใช่แพงแล้วเราไม่รู้ว่าเราสั่งมาแพงแล้วมันจะหายไหมเงี้ย
ค่ะ
แต่พอกินแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกขึ้นเลย
แต่รู้
อย่างเงี้ยครับ
มันได้ผลอาทิตย์แรกจริงๆนะจากคอแน่นอ่ะนอนไม่หลับนอนหลับสบายเลยข้าวก็กินได้เยอะ น้ำหนักมันลงคนเป็นไทรอยด์อ่ะ
อืม ใช่
ลงผอม เขาบอกออกไปข้างนอกเขาบอกเนี่ย ถ้าไม่รู้จักกันน่ะนึกมึงเป็นเอดส์แล้วนะ
<laughs>
อ๋อ ผอม
โอ้โหพูดอย่างนี้เลย
ผอมดำเลยเขาพูดอย่างนี้เลยแหละไปกินยาได้
อืม
รักษาอยู่แค่นี้แหละพอกินยาได้ไปสามกระปุก
จ้ะ
ที่หมอนัดตามปกติไปไปตรวจว่าป้า ต้องหยุดรักษาแล้วนะเชื้อไทรอยด์ป้าไม่มีนะ เอา
อืม
ไอ้หมอคนนี้บอกหยุดรักษาพออาทิตย์ไปตรวจไขมันตรวจเลือดมาเจาะเลือดปุ๊บไอ้หมออีกคนบอก อ้าว ป้า เชื้อไทรอยด์แบบนี้ไม่มีอันตรายนะเนี่ยลงต่ำจัดเลยไปเอาใบส่งตัวเลยป้าไปเอาใบส่งตัวแต่ป้าไม่เคยไป
อืม อืม
แล้วป้าจะไปทำไมก็หมอมาสั่งหยุดแต่คนนี้บอกว่าจะรักษาต่อกินยาแบบไหนเนี่ย
อืม อืม